ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับทำให้ระบบสื่อสารในชุมชนเกิดขัดข้อง ช่องทางที่ชาวบ้านจะพอรับรู้ข่าวสารจึงผ่านการบอกเล่าและค้นหาข้อมูลด้วยตัวเอง และขณะนี้ก็ยังคงมี after shock ตามมาอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านต้องการข้อมูลและความรู้ที่เข้าถึงระดับชุมชน เพื่อความเข้าใจสถานการณ์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับติดตามจากรายงานของทีมข่าวพะเยาทีวีชุมชนครับ
จาวบ้านหมู่ที่แปดบ้านห้วยซ่านผาบองตำบลดงบะดาอำเภอแม่ลาวจังหวัดเจียงไฮ้ยังคงอู้จากันถึงแผ่นดินไหวใหญ่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะจนถึงวันนี้ยังมีอาฟเตอร์ช็อคตามมาอย่างต่อเนื่องข้อมูลที่ชาวบ้านนำมาแลกเปลี่ยนกันส่วนหนึ่งมาจากละออนที่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเพราะในวันที่แผ่นดินไหวใหญ่ไฟในหมู่บ้านดับสนิทบ่สามารถรับฟังวิทยุหรือทีวีได้
คือนั่นมันมีประการเลยพอลึงตึงตั้งกับไฟดับเลยถึงบ่ฮู้เรื่องเลย
ก็ดึงมาฮู้กันสักคนน่ะวันที่ห้า
ไฟดับไปสามสี่ชั่วโมง
ไฟดับตัวนะ
นั่นนะ
ครับไฟดับเลย
อืมแล้วก็อยู่ในไฟดับละนี่มีประกาศดักแซบแล้วเริ่มมาแจ้งให้ลูกบ้านฮู้อย่างนี้มาได้
อยู่ ไม่รู้ประมาณวันรุ่งขึ้นวันที่หก
อ๋อ
นี่แหละตามถนนนี่แหละ
อ่าอ่า
อ่าหน้าบ้านนะ
มันยังอยู่เป็นจุดเป็นจุด
แล้วอย่าง
อ่าเป็นโจทย์อะไร
แล้วเนาะ
อย่างคืนนั้นเรา
แล้วก็ก็จะคุยกันว่าเออเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกี่วิกเตอร์เขาก็จะดูในนี้ว่าเอ้ยตอนนี้กี่วิกเตอร์อะไรเงี้ย
อือฮะ ดูในนั้นคือใครดู
เขาดูในไลน์หรือในเว็บในอะไรเขาอ่า
ลูกหลานน่ะเหรอ แล้วเขามาบอกชาวบ้านที่นั่งกัน
ไม่ได้บอกก็คือคุยกันแล้วก็แพร่กันไปเอง
อ๋อปากต่อปากไปเอง
ใช่
กูวันนี้ข้อมูลที่ชาวบ้านที่นี่ได้รับยังเป็นสถานการณ์ทั่วไปและเป็นการบอกเล่าปากต่อปากจึงเยี่ยฮื้อข้อมูลบางส่วนขาดความแน่นอนและยังบ่ฮู้ถึงการช่วยเหลือที่ทั่วถึง
อยู่ดีก็เช็คเลยว่าแผ่นดินไหวที่เชียงรายกี่ลิตร มันก็ขึ้นมาเลยเจ้า
แหละ
แล้วเขาก็บอกว่าอยู่อำเภอพานก็พอไปพอมาก็อยู่ห้วยซ้ายขาวที่กระเทียงกันอยู่แม่ล้าวอย่างก็พอกันไปติ๊ก
อ๋อก็พอไปแล้วพอฮู้แล้วจะไปบอกไผ่ไผ่มาฟังต่อ
เขาบอกญาติๆกันเนี่ย
ๆบอกญาติๆกันยังอยู่เต็มกันถนนเลยเจ้า
ที่อยู่ด้วยกัน
ก็ว่าแผ่นดินไหวแฮงขนาดนี่ก็เจ้า
อืม
ก็เลยพอกับพอข่าวสารกันพอไปเขาก็แชร์รูปภาพว่าถนนที่ไหนถล่มยังพ้องกับพอพอไปเรื่อยๆ
เชื่อ
อ๋อ
เพราะมันเป็นข้อมูล
อ๋อจาก
มันไม่มีข้อมูลอื่นอื่นให้เลือกไง
เว็บ
จริงๆแล้วว่ามันน่าอย่างอย่างเกิดอย่างเกิดมันไม่เกินสักสิบนาทีมันน่าจะมีแบบเขาเรียกอะไรสื่อออนไลน์ ทางทีวีหรือจะทาง อะไรอะ กระจายข่าวตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ทางทีวี
จากจากหน่วยจากหน่วยกลางอะของรัฐบาลก็ได้อย่างเงี้ย จากกรมธรณีวิทยาหรืออะไรเงี้ย
อืม
อ่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นประมาณนี้
อืม
กว่าสิบวันของเหตุการณ์แผ่นดินไหวชาวบ้านที่นี่ก็ยังต้องการข้อมูลที่จำเป็นและความรู้แห่งหลายอย่าง แม้วันนี้ทีวีและวิทยุจะกลับเข้ามาเป็นช่องทางการสื่อสารได้ตามปกติแต่สิ่งที่ชาวบ้านยังต้องการคือศูนย์กลางที่จะกระจายข่าวสารที่น่าเชื่อถือและข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ นักข่าวพลเมือง นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา ทีมข่าวพะเยาทีวีชุมชน รายงาน